กะจะมาสอยสักหน่อย แต่พอมาถึงปุ๊บกลายเป็นว่าทุเรียนนั้นมันร่วงลงมาเอง แทนที่ จะรอคนมาสอยมันนะครับ
มันสุกแล้วนะครับ
สุกแล้วครับ ดูจากลักษณะสีนะครับ สีเหลืองเนี่ยคือสุกแล้ว อีกอย่าง
บนต้นยังมีเหลืออยู่
บนต้นยังมีเหลืออยู่ที่ยังไม่โต
ลูกมันยังไม่สุกครับ ค่ะ น้องพอจับได้ไหมอย่างนี้จับได้ไหมครับ จับขั้วไปเลยนี่ครับสุกในปิงค่ะ สุกในปิงนะคะ เอาลูกนั้นสุกไหมน้องพอ มาดูซิลูกนี้สุกไหมครับ ยังเหรอครับมีกลิ่นหอมยังลูก
แป๊บนึง ยังไม่มีกลิ่นนะแม่ แสดงว่ายัง เป็นทุเรียนหนุ่มอยู่เลย
ไปดูต้นตรงโน้นนี่ต้นที่หน้าบ้านนี่สุกไหมลูกไปดูไป สุกไหม
เฮ้ยแม่เมื่อกี้น้องฟ้าเห็นทุเรียนอะ
ไปดูอันนั้นสุกไหม
นี่ไง เฮ้ยทุเรียน
สุกหรือเปล่าครับลูกนี้สุกไหมครับ
สุกหรือเปล่าแม่ลองเช็คดูสิ
น้องพอเคาะยังไงที่คุณพ่อสอนนะครับ
ต้องระวัง
ต้องมีมีดใช่ไหมเคาะไม่ใช่เคาะตรงนี้ครับ ที่เอามีดมาเคาะป๊อกๆน้องพอเคยเคาะใช่ไหม
แต่น้องพอทำกับมือไม่ได้
เอามาดูลูกนี้สิลูกนี้โตจังเลยนี่
เหมือนลูกนี้น่าจะแก่มาประมาณ10 ร้อยปีแล้วนะ
ไม่หรอกทุเรียนมันแค่100 กว่าวันเองลูกถึงจะตัดได้เอาลูกคู่อย่างเงี้ยครับไหนลูกคู่ดูสิมันต้องดูนั่งดูสิ ลูกคู่นี้น้องพอตัดถึงเลย
ตัวโตนะน่าจะโตแล้วนะเพราะว่าตัวโตมากอ่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งแม่ว่าน่าจะตัดได้แล้วแหละ
เอ้า
หรือว่าอีกสัก
แม่ครับ
ไม่เกิน2 อาทิตย์น่าจะสุกแล้ว แต่ลูกนี้ภูใหญ่ดีมากค่ะ
ไหนอะอุปกรณ์ในการสอยอะ อยู่ไหนอุปกรณ์ในการสอยอะแม่
อันนี้ไม่ต้องสอยครับถ้ามันสุกตัดได้เลยครับ อันนี้ลูกคู่นี้อยู่ถึงดินเลยน้องพอไม่ต้องขึ้นเลยลูก ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วย